สารคดีชุดย่ำสันดอย ป่าดิบดงทึบและพรานอำลาไพร เขียนโดยสังคีตจันทนโพธ หมาหมู่สู้จงอาง อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายสมัยที่ทางหลวงราดยางยังไม่ตัดผ่านไปนั้นหมู่บ้านโป่งปู่เฟืองเมื่อหลายปีมาแล้วน้ำแม่ลาวไหลผ่านในฤดูแล้งตื้นเขินเป็นหาดทรายเมื่อถึงวันเสาร์อาทิตย์ภารกิจจากการควบคุมงานสร้างตึกคนไข้โรงพยาบาลโอเวอร์บรุกเชียงรายซึ่งผมได้เป็นผู้ออกแบบว่างเว้นลง กับคุณประสงค์ฝ่ายธุรการของโรงพยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่อีกสองสามคนก็ถือโอกาสเข้าไปตักตวงหากำไรชีวิตที่หมู่บ้านที่ว่านี้ น้อยคำเป็นพรานหนุ่มประจำหมู่บ้าน บ่ายวันนั้นหมาไล่สัตว์อีกสี่ถึงหกตัวตามเราไปเป็นพรวนวิ่งดมซ้ายบ้างขวาบ้างผมรู้สึกสนุกเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เที่ยวป่ากับหมา คงจะได้เรียนรู้อะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะ พวกเราเดินลุยน้ำแม่ลาวบ้างข้ามดอยเดินในซอกห้วยแห้งบ้าง ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเป็นป่าโปร่งแซมด้วยกอไผ่และหญ้าต้นไม้ใหญ่บางต้นล้มฟาดพาดขวางลำห้วยด้วยความชราหรือไม่ก็พายุฝน บางครั้งพ้นลำห้วยเราก็มาเดินในหุบซึ่งเป็นที่ว่างระหว่างภูเขา ทั้งซ้ายมือและขวามือมีห้วยน้ำซับเป็นแห่งเป็นตอนเสียงประหลาดดังแทรกซ้อนขึ้นมาในความเงียบ ผมหยุดฟังเพราะยังไม่คุ้นป่า เสียงนั้นดังฟดฟดเหมือนคนอมน้ำพ่นแต่เสียงมันดังกว่าทุกๆคนเดินต่อไปรวมทั้งคุณประสงค์และน้อยคำน้อยคำน้อยคำผมเปรยขึ้นเสียงอะไรนะ น้อยคำหยุดแล้วก็ชี้แจงสั้นๆง่ายๆว่า ช้างครับฮ่าผมอุทานขึ้นเพราะชื่อนี้สำคัญฉันไหนอยู่ในป่าไม่กลัวช้างก็เต็มทีละผมหยุดเกิกทันทีช้างแล้วพวกเราไม่กลัวมันเหรอผมย้ำช้างบ้านนะครับโน่นไงน้อยคำและคุณประสงค์ชี้ให้ดู ช้างบ้านทำไมตัวมันแดงล่ะถามทั้งๆทที่ยังไม่หายสงสัย คุณประสงค์อธิบายว่า อากาศมันร้อนช้างมันเอางวงดูดน้ำซึ่งเป็นดินโคลนแดงพ่นตามตัวให้เย็น ช้างตัวเนี้ยชื่อปู่สีดอเมื่อก่อนเนี้ยดุครับน้อยคำอธิบายให้ฟังใครผ่านมาพบมันมันไล่ทุกทีแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะผมยังไม่หายข้องใจมันเลิกดุแล้วครับเพราะตอนหลังๆเนี่ยพวกพรานชาวบ้านทนไม่ไหวยิงมันด้วยปืนแก๊ปจนมันเข็ดเลิกไล่คนแล้ว ถึงจะเข้าใจดีแต่ผมก็ไม่วายเสียวสันหลังอยู่ดีขึ้นชื่อว่าช้างยังไงยังไงผมขอเพ่นก่อนละเพราะเจอมาแล้วว่าช้างบ้านไล่แทงแทรกเตอร์จนคนขับต้องโดด เสียงหมาคลำเป้าเห่าอยู่เบื้องหน้าเสียงขรมคุณประสงค์หยุดฟังอยู่ชั่วครู่พลางเปรยขึ้นว่า เห่าข้างบนยอดไม้แน่นอนเพราะมันเห่าอยู่กับที่ ทุกคนออกวิ่งเหยาะๆไปที่ต้นตอหมาเห่าผมก็วิ่งไปด้วยภายในไม่กี่วินาทีพวกเราก็ไปถึงจริงดังคาดหมาพวกนั้นชะเง้อคอรุมเห่าไปที่ยอดไม้ทั้งสี่ห้าตัวทุกคนรวมทั้งผมหอบแหกๆเพราะการวิ่งบนภูเขานั้นมันเป็นของเล่นเมื่อไหร่กันทุกๆสายตาสอดส่ายดูบนต้นไม้ใหญ่สูงลิบลิ่วที่ผมไม่รู้จักชื่อ การยิงข้างบนยอดไม้ในดอยที่สูงขนาดตึก หกเจ็ด ชั้นนั้นปืนลูกซองไม่มีทางทำได้เพราะนอกจากจะสูงจนคอตั้งบ่าแล้วข้างพวกนี้ไม่นั่งเป็นเป้านิ่งให้ยิงอย่างแน่นอนมันจะหลบเข้าขาคบไม้พรางตาพรางตัวอย่างดีที่สุดแต่ถึงจะดีอย่างไรก็ตามจุดอ่อนของมันก็มีกล่าวคือหางของข้างยาวมากบางตัวยาวเกือบสองฟุตเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะซ่อนตัวเองได้แค่ไหนแต่มันจะไม่สามารถซ่อนหางของมันเองได้เลย เจอแล้วเจอแล้วคุณประสงค์พูดค่อนข้างดังเพราะอารามดีใจพลางชี้ให้ดู เป็นความจริงบนกิ่งไม้ใหญ่เกือบจะถึงยอดนั้นมีหางห้อยลงมายาวพอดูตัวของมันสีดำยาวนอนทาบอยู่ตัวใหญ่กว่ากิ่งไม้นั้นซึ่งก็ใหญ่อยู่แล้ว แต่ตัวของมันยังโผล่พ้นออกมาอีก ตัวอะไรกันแน่คุณประสงค์ผมถามด้วยความข้องใจเพราะยังใหม่ป่าอยู่ ถามเมื่อถูกเรียกให้ผมไปยิงเพราะถือปืนลูกกรดจุดสองสองพรานถือกันว่าล่าข้างปืนชนิดนี้ดีที่สุด ไม่รู้ผมก็ไม่รู้คุณประสงค์ตอบหมาก็ยังคงเห่าสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้ก็นอนหมอบเงียบเห็นแต่หาง ทุกคนมีมติลงความเห็นให้ผมยิงยิงด้วยลูกกรดจุดสองสองหัวรู hollow point ผมแหงนประทับปืนคอตั้งบ่าเล็งอย่างประณีตเพี้ย นัดแรกยิงไปแล้วมันก็ยังเฉยมันเป็นการยิงที่ลำบากเพราะต้องยิงเลาะริมกิ่งไม้ซึ่งนอนทับอยู่นัดที่สองสามตามกันไปก็ยังเฉยอยู่ผมชักเอะใจหรือว่ามือเราห่วยแน่พอนัดที่สี่ถูกปล่อยติดตามไปร่างนั้นก็ขยับพลิกตัวลอยละลิ้วลงมาเห็นได้ชัดเจน เสือดำใครก็ไม่รู้ตะโกนขึ้นผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นเรากับนัดกันไว้ต่างคนต่างเพ่นกันคนละทิศละทางจะให้ไปอยู่ได้ยังไงครับขบวนเสือเสือดาวดำหรือที่เรียกกันว่าเสือแมลงภู่นั้นดุเปรียวมากกว่าเสือดาวและก็เสือโคร่งลายพาดกลอนมารวมกันซะอีกคนเข้าป่ารู้ดีทันทีที่คนวิ่งหนีแต่หมาคลำเป้ากลับกรูเข้าตะลุมบอลทันทีเสียงเห่าดังระเบงเซ็งแซ่คุณประสงค์และน้อยคำเกิดความรู้สึกเป็นห่วงฝูงหมาเพื่อนยากทันทีจึงตัดสินใจวิ่งกลับไปช่วยมันผมและอีกสองสามคนก็ตามไปด้วย ที่โคนต้นไม้นั้นฝูงสุนัขใจสู้รุมถึงซากนั้นให้วุ่นวายไปหมดมันไม่ใช่เสือดาวดำดังคาดแต่มันเป็นหมีหมีครับหมีขอหรือหมีกระรอกตัวมหึมามันตายสนิทกระสุนจุดสองสองเจาะเข้าหัวใจพอดีมันตายตั้งแต่ลอยอยู่ในอากาศแล้วทุกคนถอนหายใจ ทีนี้มีปัญหาเล็กน้อยคุณประสงค์และน้อยคำอยากจะตระเวนล่าค่างกันต่อไปแต่สำหรับผมผมเคยให้สัจจะกับป่าไว้แล้วว่าลิงค่างบางชะนีเต่าช้างผมจะไม่ล่าเป็นอันขาดเหตุผลก็มีอยู่ง่ายๆคือลิงค่างชะนีเมื่อถลกหนังแล้วมันเหมือนกับเด็กแดงๆที่เกิดใหม่เนื้อหนังก็ไม่ค่อยจะมีไอ้ที่เชื่อกันว่าสมองลิงและเลือดค่างเป็นยาโป๊เพิ่มพลังผมก็ไม่เชื่อส่วนช้างและเต่านั้นเป็นสัตว์อายุยืนผมกลัวที่จะต้องใช้เวลาชดใช้บาปต่อสัตว์พวกนี้ด้วยระยะเวลาอันยาวนานหากชาติหน้าจะมีจริง ในที่สุดผมก็หาทางออกในการช่วยกันแบกหมีขอกลับไปที่พักบ้านน้อยคำก่อนปล่อยให้คุณประสงค์และน้อยคำตระเวนป่ากันต่อไป ผมไม่ร่วมด้วยเพราะผิดเจตนารมณ์ว่ากันก็ว่าเถอะผมเบี้ยวเอาง่ายๆอย่างนั้นแหละใครจะทำไม งั้นเปลี่ยนปืนเอาลูกกรดให้ผมคุณประสงค์แสดงความจำนงผมยื่นให้ทันทีเพราะข้างนั้นปืนประเภทนี้มีประโยชน์มากในที่สุดเราก็แยกกันคณะผมย้อนกลับมาบ้านน้อยคำคุณประสงค์ไปสายหนึ่งน้อยคำซึ่งถือปืนลูกซองไปอีกสายหนึ่งและฝูงหมาคลำเป้าแยกไปอีกสายหนึ่งไม่รู้จะไปอยู่จุดไหนทั้งสองคนจะถือจุดที่หมาเห่าเป็นจุดนัดพบ ทีมล่าค่างต่างแยกย้ายกันออกไปไม่ถึงชั่วโมงดีฝูงหมาคลำเป้าก็เริ่มรุมเห่าบนทางลาดของดอยคุณประสงค์ออกวิ่งไปที่ที่หมาเห่าทันทีเหมือนกันการวิ่งในที่เช่นนี้สร้างความลำบากเป็นอย่างยิ่งหนทางที่จะด้านด้นไปนั้นจะต้องเลาะลัดไปตามลำห้วยแห้งต้นไม้ใหญ่โค่นล้มขวางลำห้วยกิ่งเล็กก้านน้อยกองสุมเป็นสวะกองใหญ่กว่าจะมุดลอดไปได้ก็เล่นเอาเหงื่อแตกเพราะในที่คับขันเช่นนั้นจะต้องสอดปืนไปก่อนช่วงระยะห่างปืนเพียงเวลาน้อยนิดนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้สัตว์เข้าทำร้ายได้ หลุดจากกองไม้ล้มสุมขวางห้วยก็เป็นหน้าผาหินสูงสองเมตรท่วมศีรษะในช่วงระยะนี้คุณประสงค์ถูกขีดวงให้อยู่เสียแล้วขวามือมีต้นไม้ที่เครือเถาพันอยู่หมาฝูงนั้นเห่ากันเสียงขรมบริเวณโดยรอบเป็นป่าหญ้าคา กว่าสายตาดูตั้งแต่ยอดไม้ไม่มีข้างสักตัวเดียวแต่หมาเห่าเสียงของมันบอกอาการรุมล้อมซึ่งมองไม่ค่อยถนัดนักเพราะพงหญ้ายังบดบังอยู่ แต่แล้วคุณประสงค์ก็แทบจะหัวใจวายตายสีเหลืองเข้มที่สายไปมาและฉกเฉี่ยวฝูงหมาหมู่นั้นเป็นท้องของงูตัวมหึมาครับมันเป็นงูจงอางดงยาวสองวาเศษหนึ่งในสามของลำตัวมันพันเครือเถาอีกสองส่วนงอพับเป็นสปริงสายฉกเฉี่ยวหมาทุกตัวที่เข้ามาใกล้มันจงอางไม่ได้ชูหัวขึ้นสูงแล้วฉกโคกอย่างที่ใครๆเข้าใจความจริงมันเอนตัวงอทะมุงกับพื้นดินสามสิบองศาจงอางตัวที่คุณประสงค์ประจันอยู่นี้มันพันเครือเถาอยู่สูงจากพื้นดินประมาณสามศอกเศษ ฝูงหมาหมู่รายล้อมเห่ากันลั่นคุณประสงค์ไม่มีทางหนีเพราะหน้าผาและต้นไม้ล้มขวางอยู่หนีไม่ทันแน่ๆสำหรับสัตว์ร้ายที่เปรียวเช่นนี้มันเป็นภาพที่หาดูอีกไม่ได้ในชีวิตท่านผู้อ่านครับหมาเห่างูงูฉกหมา ผมคิดว่าใครๆก็ไม่เคยพบเห็นกันมาทั้งนั้นมันเป็นของธรรมดาแต่ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เช่นนั้นมันเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยชั้นเชิงหมาคลำเป้าพวกนี้จะใช้สองสามตัวล่อเป้าทางหน้างูให้งูฉกขณะเดียวกันก็ใช้หมาลอบกัดอีกสองตัวบุกทางด้านหลังสร้างความภาวะพะวงให้กับงูเป็นอย่างมาก หมาหมู่สามตัวจะเข้าล่อเป้าแบบซึ่งซึ่งโตดไม่ใช่ซึ่งซึ่งหน้ากล่าวคือทั้งหมดจะค่อยๆหันโตดไปให้งูฉกแล้วก็คอยเหลียวหลังชำเลืองดูพอใกล้ระยะอันตรายงูฉกมันทั้งสามตัวก็จะพุ่งโปรดออกทันทีโดยไม่เสียเวลาและเสียหลักซึ่งในช่วงเดียวกันนี้หมาลอบกัดอีกสองตัวก็จะกระโดดเข้างับด้านหลังเล่นเอาล่อเจ้าเถิดกันอยู่เช่นนี้ เมื่อได้ชมภาพนั้นด้วยความตื่นเต้นแล้วคุณประสงค์ก็หมายที่จะเผด็จศึกช่วยหมาเหล่านั้นไว้เพราะสภาพเช่นนี้อาจจะพลั้งพลาดเสียท่าจงอางได้ ดังได้กล่าวมาแล้วในตอนแรกปืนเล็กขนาดจุดสองสองศูนย์เปิดเล็งโดยวาดเข้าหาเป้าและก็โดยเฉพาะวิ่งมาที่จนเหนื่อยผสมกับความตื่นเต้นในภาพที่ได้เห็นทำให้เกิดอาการสั่นปืนส่ายแกว่งไปมาหาความแม่นยำได้ยากถึงกระนั้นคุณประสงค์ก็ตัดสินใจยิงในทันทีโดยที่ไม่หวังผลนักแต่อนิจจากระสุนปืนลูกกระจิ๋วหลิวกับงูที่ส่ายไปมาไม่ใช่เป้านิ่งนั้นพลาดไปอย่างน่าเสียดายแต่นั่นยังไม่เท่าไรงูจงอางไม่ใช่งูดินพอสิ้นเสียงปืนมันพุ่งตัวข้ามหัวหมาหมู่สามตัวข้างหน้าเข้าใส่คุณประสงค์ทันทีงูจงอางทำตัวแบนปราดลงกับพื้นดินมือปืนตะกุยตะกายฝั่งห้วยเพ่นหนีพรวดพราดหมาห้าตัวตามติดๆงับหางกันพลวันทำให้เสียช่วงจังหวะที่จะฉกคนไป ไม่ว่าหมาจะเร็วสักปานใดแต่ก็ไม่ไวไปกว่างูมันเบนเข็มจากคุณประสงค์เลื้อยปราดขึ้นไปพันต้นไม้เช่นเมื่อตอนถูกยิงทันทีลักษณะพร้อมที่จะฉกฝูงหมาหมู่รายล้อมอีกตามเดิมพรานมือปืนตกใจแทบสิ้นสติเพราะนึกไม่ถึงว่าจงอางซึ่งถูกล้อมกรอบอยู่นั้นจะชาร์จสวนควันปืนฝ่าวงล้อมออกมาได้แต่พรานย่อมต้องเป็นพรานตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งจริงดังคาดพอสุดเสียงปืนเหตุการณ์ก็เหมือนเดิมงูเข้าประจันบานกับปืนอีกฝูงหมารายล้อมเห่าขรมถมเถมือปืนเสื้อระวังตัวอยู่แล้วเพ่นหนีทันทีปืนลูกกรดจุดสองสองกับลักษณะการยิงที่เหนื่อยหอบตื่นเต้นโอกาสผิดพลาดมีมากเหลือเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดยืนของคุณประสงค์ในขณะนั้นอยู่ในลักษณะเสียเปรียบถูกบีบบังคับทั้งหน้าผาลำห้วยและต้นไม้ใหญ่ที่ล้มฟาดขวางกั้นอยู่มือปืนก็ขวัญกระเจิงเหมือนกันในที่สุดจึงตัดสินใจผละออกจากสมรภูมิก่อนเป็นดีที่สุดซึ่งก็เป็นความคิดที่ถูก ฝูงหมาหมู่ยังรุมล้อมอยู่และเห่ากันเสียงขรมงูจงอางก็พร้อมที่จะฉกส่ายหัวร่อนไปมา ไม่ถึงยี่สิบนาทีให้หลังช่วงจังหวะที่ลุยน้ำข้ามน้ำแม่ลาวเสียงปืนลูกสองก็แผดขึ้นดังก้องห้วยและดงดอยเป็นเสียงปืนจากมือน้อยคำนั่นเองซึ่งเมื่อกลับมาพบกันที่บ้านน้อยคำก็เอ่ยว่า งูบ้าบออะไรอย่างนั้นดุชะมัดเลยผมซัดตูมเข้าไปขณะที่มันพุ่งตัวข้ามหัวหมาพอดีผมจะลากเอามาให้ดูก็ไม่ไหวหนักเหลือเกินขนาดเอาไม้งัดพลิกตัวมันไม้ก็ยังหักเลย คุณประสงค์ซึ่งก็ยังไม่หายตื่นเต้นดีเพราะตั้งแต่เที่ยวป่าเพิ่งจะถูกงูชาร์จเอาวันนี้นี่ดีว่ามีหมาช่วยยันตรึงเอาไว้ไม่งั้นคงเท่งทึงไปแล้ว สาบจนตายอย่าพบกันอีกเลยจงอางพันท้องเหลืองนี่ มือปืนลูกกรดบ่นกระปอดกระแปด